แซ่
ยืนแถวให้ตรงนะยืนแถวให้ตรงยืนแถวให้ตรงอันนี้หายไปไหนคนหนึ่ง อันนี้จะยืนไม่ตรงกันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องงงนะ จะได้ตรง หนูทบอย่างนี้ อีก ใช่จะได้ตรง อ่ะพนมมือ อิติแรกก้มนะครับแล้วก็อิติที่สองเงย
อิ ติ อิ ติ อิติ
อิติสามก้ม
โส ทะโร
แล้วรอคำว่านะโมค่อยเงย
นะโม พุทธายะ
ยักทาก็ก้ม
ยะถา พุทธโม
ค่อยๆเงย
นะ
ปรับมือครับสอดสร้อยครับ ยืดตัวซอยเท้า ปรับมือครับ ต่อไปย่ำจังหวะ หมุนรอบตัวเอง
พุทธศักราชเอ่ยสองพันสามร้อยสิบสามเอ่
ชิง ฉับหมุนขวา โอเคลูกวาระจะเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนมือ
ย ลุวา
โอเคอัญเชิญถอนซ้ายเอียงซ้าย
ระ อัน
ก้าวขวาเอียงขวาเชิญครับ
เชิญ
พระพุทธก้าวซ้ายเอียงซ้าย
โสธ
เอียงซ้ายสะดุ้งจังหวะ ฉับ เปลี่ยนเอียงชิง ฉับจีบพรหมสีหน้าครับ
ประดิษ
บัวบาน
ถาน
วัดหงถอนขวาเอียงขวาก้าวซ้ายเอียงซ้ายหงย่ำจังหวะครับ
อดีต
ศีรษะเอียงขวาครับ ถอนขวาปล่อยมือ ก้าวซ้ายเอียงซ้าย ซอยเท้าครับดึงมือออก บางปะกงนะครับก้าวซ้ายเอียงซ้ายมือขวาจีบ จังหวะ ย้อนตัวนภาพรมหานาที
นาที
เสียงแตรสังครับก้าวขวาเอียงขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้ายมโห ระทึกปรับสอดสร้อย ฉับ เตรียมเข้าวง เข้าวงจ้า สอยเท้าตั้งวง อ่าเข้า เอาละออก อีกชุดหนึ่ง เอาละเข้า เกษม เอาละพร้อมถอนขวาเอียงขวาจังหวะที่หนึ่งก้าวซ้ายเอียงซ้ายสินเอาละย่ำไปเลยชิง ฉับ ชิง ฉับ ชิง ฉับ ก้าวย่อปึ๊บยืดกลับที่เดิม ถวยเทพก้าวขวาเอียงขวา ไหว้จ้ะ เยี่ยม ก้าวสาธุทีหนึ่ง พร้อมกัน ลง
สาธุกา
ไปขวา
ชนทั่วถิ่น
จีบขวา ไปขวาเอียงขวา
ไหล
ไปซ้ายครับ สองสามสี่
บน
หนึ่ง สองสามสี่เยี่ยมหนึ่ง สอง
เป็นสุขสาร
สามสี่ลอกแก้วจ้ะ
พรศักดิ์สิทธิ์สัมฤทธิ์ผล
ตัวตรงคอตรง ผล
เอ่
กระทบจังหวะ
ยดลบันดาล
ปรับมือเอียงขวาจีบปกข้างขวาค่อยๆก้าว
ถวย จิตนิรันดร์เอ่
แล้วรอจังหวะ เปลี่ยนครับ
ยเนิ่นนานมา
เอาละย้อนโกยสองมือ
สมัยวันอัญเชิญเอ่
ตามไหว้เลยจ้ะ
ยองค์หลวงพ่อ
ย่ำจังหวะครับชิง
ศรัทธา
ฉับจับแถวให้ตรง
พุทธคุณเอ
ฉับ ชิง ฉับ
ยบุญ
ต่อไปชุดสุดท้ายไว้มือถอนขวาเอียงขวา
ขอทำด
อ่าก้าวซ้ายเอียงซ้าย
ี กายจิตพร้อมเอ
เอาละปรับจังหวะมือเอียงขวา
ย น้อม
หลังจากนั้นเปลี่ยนเอียงอีกที
ถวาย
จีบพระอกแล้วเปลี่ยนเอียงสุดท้าย
พุทธบูชา
ปุ๊บแล้วไหว้จบ
เอ่ ยหลวงพ่อโสธร
รอบสองซอยเท้าแล้วกลับที่เดิม เลี่ยมปรับมือพร้อมกัน รอจังหวะ ไป
พุทธศักราชเอ่ยสองพันสามร้อยสิบสามเอ่
ชิง ฉับ ปรับมือ
ลุวาระ
อ่าเอียงซ้ายถอนซ้าย เชิญครับก้าวขวาเอียงขวา
เชิญ
ต่อไปไหว้ก้าวซ้ายครับเอียงซ้าย รอจังหวะ แล้วก็เปลี่ยนเอียง ประดิษฐานบัวบานพรหมศรีหน้า
ประดิษฐาน
วัดหงใช้จีบหลัง
ณวัด
อ่าย่ำจังหวะปั๊บ จีบไขว้อก ศีรษะเอียงขวารอ จากจีบปล่อยมือเป็นตั้งวง ก้าวซ้ายเอียงซ้าย ซอยเท้าซอยซอยเท้า ตั้งวง บางประกงก้าวซ้ายเอียงซ้าย จีบมือขวา จังหวะ มหานาที
มหานาที
เสียงแตรสังก้าวขวาเอียงขวา มโหระทึกก้าวซ้ายเอียงซ้าย จังหวะสอดสร้อย จังหวะสอดสร้อยเข้าวง จีบเข้าวง
ประคอง
เข้า
สาธุ ชน
ค่อยๆออก
แซ่สอง
ดี เยี่ยมเลยได้ครับต่อไป ใจเย็นๆพร้อมถอน ก้าวซ้ายศิล ย่ำตามจังหวะชิงป้ายฉับ ชิงก้าวฉับ ชิง ฉับ และย่อปึ๊บยืดเพื่อไปที่เดิม โอยมือเดียวก้าวขวา อ่าแล้วไหว้ ตอนนี้ศีรษะตรง และสาธุก้าวอีกทีหนึ่ง โลก ต่อไปท่าโบกไปขวาจีบขวาก้าวขวาแล้วไปเอียงขวา อ่ากลับซ้ายสองสาม สี่หนึ่ง สองสามสี่ ไปซ้ายเอียงซ้ายจบ
เป็นสุขสาร
ตัวตรง ล่อแก้ว
สำริด
ก้าวบัวบานล่อแก้ว จังหวะปรับมือ
ดลบัน ดาล
เอียงขวาเตรียมจีบขวา
ด้วยบุญญาภินิหารเอ่
จังหวะ ปั๊บเปลี่ยนครับเปลี่ยนฝั่ง
ยเนิ่นนานมา
เอาละโกยสองมือ
สุภ
ขวาเหมือนเดิม
สมัย วันอัญเชิญ
เอาละไหว้หลวงพ่อตามมาเลย
เอ่ยองค์หลวงพ่อ
ย้ำจังหวะกลับที่เดิมปรับแถวให้ตรง
ต่อ
ชิง
พุทธคุณ
ฉับ
เอ่
ชิง ฉับ
ยบุญรักษา
ชิง ฉับถอนขวาเอียงขวา
ขอทำด
พร้อมีก้าวซ้ายเอียงซ้าย
กายจิตร้อมเอ่
ปรับมือ แล้วค่อยๆเอียงศีรษะทางขวา
ย นมัสการ
เปลี่ยนเอียงศีรษะจีบอกปึ๊บเปลี่ยนเอียงสุดท้าย
บูชาเอ่
โอเค
ย
จบ
หลวงพ่อโสธร
โอเคปิดเพลงแป๊บหนึ่งครับ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ